สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกเลย 1-15 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ชีวิตของคุณจะมีโอกาสเด่นดังเด่นดี และมีโอกาสที่จะก้าวหน้าด้วยนะ ความพยายามจะเป็นผลอะไรที่คุณหวังไว้อะไรที่คุณคิดไว้อะไรที่คุณปรารถนามีโอกาสจะสมหวังดังใจนะอย่างที่คุณปรารถนาไว้เลยนะคะช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความกังวลใจหรืออะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณมันอาจจะไม่เป็นไปดังใจคุณเนาะแต่15วันนี้ดูเหมือนชีวิตจะพลิกฟื้นความพยายามจะเป็นผลความมุมานะความวิริยะความอุตสาหะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าธุรกิจก้าวหน้าขยายเติบโตนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีความเด่นดังนะมีความเด็ดเขาเรียกว่าเป็นที่ยอมรับนะมีความเด่นดังมีความโด่งดังนะมีชื่อเสียงนะมีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะการงานธุรกิจนะจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามากการเงินก็ต้องบอกเลยการงานเด่นการเงินก็เด่นตามไปด้วยนะต้องบอกเลยปลดล็อกนะ อะไรที่คุณรู้สึกไม่สบายใจได้ปลดล็อกเลยนะ15วันนี้ชีวิตของคุณจะก้าวหน้าไปอีก step หนึ่งการงานก้าวหน้าธุรกิจก้าวหน้าการเงินก็ก้าวหน้านะในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะต้องบอกเลยหวังความรักความสัมพันธ์แบบใดไว้นะหวังความรักดีๆความหวังความรักที่สมหวังดังใจต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นไปดังใจนะคะขอแค่คุณเปิดใจให้ตัวเองและอย่าไปจมจ่อมอยู่กับความรักเก่าๆหรือความรักเศร้าๆหรือความรักที่ไม่ดีในอดีตนะโฟกัสไปข้างหน้ามองไปข้างหน้านะความพยายามจะเป็นผลถ้าเกิดแอบชอบใครมีโอกาสว่าเขาจะชอบตอบนะถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสว่าเขาจะเห็นคุณงามความดีแต่อย่าจมจ่อมอยู่กับความทุกข์ให้สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองก้าวหน้าอยู่เสมอแล้วมีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะชัดเจนมีโอกาสว่าจะได้มีความก้าวหน้าในเรื่องของความรักเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนอะ ต้องบอกเลย15วันนี้คนที่เกิดในวันศุกร์ชีวิตจะมีความสุขสุดๆไปเลย ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ